ปุ่มสแกนลายนิ้วมือเนี่ยก็จะอยู่ด้านบนบริเวณที่ใกล้ๆกับตัวกล้องนั่นแหละครับ สวัสดีครับทุกคน iPad mini 6 เปิดตัวแล้วครับ หลายๆคนกำลังลังเลอยู่ว่าจะตัดสินใจซื้อ iPad Air4 หรือว่ารอ iPad mini 6 เปิดขายในเมืองไทยดีนะครับ วันนี้ผมพาไปดูสเปคของตัว iPad Air4 กันก่อนนะครับ หลายๆคนคงทราบอยู่แล้วนะครับ หน้าจอมาพร้อมกับจอ 10.9 นิ้วนะครับ แล้วก็ใช้ชิป A14 Bionic นะครับ ใช้ Wi-Fi 6 นะครับรองรับ Type C นะครับ Touch ID ก็เป็นสแกนบนปุ่ม Power นะครับ กล้องหน้านะครับ 7 ล้าน กล้องหลัง 12 ล้านนะครับ แล้วก็กล้องหลังเนี่ยจะมีไฟแฟลชด้วยนะครับ ตัวพอร์ตชาร์จนะครับใช้เป็น Type C นะครับ แล้วก็มีลำโพงอยู่ด้านใต้ 2 ตัวนะครับ ปุ่มสแกนลายนิ้วมือเนี่ยก็จะอยู่ด้านบนบริเวณที่ใกล้ๆกับตัวกล้องนั่นแหละครับ ตัวนี้ไม่รองรับ Face ID หรือการสแกนหน้านะครับ แล้วก็ตัวบอดี้เครื่องเนี่ยถ้าเราสังเกตให้ดีๆนะครับ เนื่องจากขนาดหน้าจอมันเกือบ 11 นิ้วเลยนะครับ มันมีโอกาสงอได้เหมือนกันนะครับ หน้าจอใช้ขอบเขต P3 นะครับ แล้วก็วัสดุบอดี้รอบเครื่องเนี่ยเป็นอลูมิเนียมครับ และถ้าใครอยากดูลิงก์รีวิวเต็มนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ด้านบนไว้ให้นะครับ ก็ไปดูกันได้ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวราคาของตัว iPad Air4 กันบ้างนะครับ ความจุ 64 จิกเนี่ยเริ่มต้นที่ 19,900 บาท 256 จิกเนี่ย 24,900 บาท ก็ราคาเต็มค่อนข้างสูงเลย แต่ตอนนี้มีโปร BTS ซึ่งจะหมดแล้วนะครับ ถ้าน้องๆนักศึกษาหรือบุคลากรทางด้านการศึกษาไปซื้อตอนนี้นะครับ ก็จะลดเหลือ 18,300 บาท ส่วนนี้ก็จะเป็นโปรเดิมของโปร BTS นะครับ หลายๆคนที่อยากจะซื้อเครื่องเปล่านะครับ ราคาเท่าไหร่กันแน่ ถ้าซื้อผ่าน Lazada Official ของทาง Apple เนี่ย จะเหลือประมาณ 18,000 นิดๆนะครับ ก็แล้วแต่ช่วงว่าจะลดเหลือเท่าไหร่นะ และโปรโมชั่นนี้ก็ใกล้หมดวันที่ 27 กันยาที่จะถึงนี้แล้วนะครับ ก็รีบๆกันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจซื้อนะครับ ส่วนตัว iPad mini 6 เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูสเปค และความแตกต่างจากตัว iPad Air4 กันบ้างนะครับ ถ้าเราดูจากสายตานะครับ สิ่งที่แตกต่างกันแน่ๆ นั่นก็คือขนาดหน้าจอและก็สีสันนะครับ ที่เปลี่ยนไปจากตัว iPad mini 5 เดิมนะครับ ตัว iPad mini 6 เนี่ยนะครับ ใช้ชิป A15 Bionic เหมือนกับตัว iPhone 13 เลยนะครับ ส่วนเรื่องแรมเนี่ย อันนี้ยังไม่ยืนยันนะครับ ส่วนแรมเนี่ยคาดว่าจะใช้แรม4 จิกนะครับ ข้อมูลตรงนี้ยังไม่ยืนยันนะครับ จนกว่าตัวเครื่องจะออกมา ความจุเริ่มต้นเหมือนกันคือ 64 จิก และความจุสูงสุดนะครับ ก็จะอยู่ที่ 256 จิกะไบต์นั่นเองนะครับ แต่ผมว่านะแรมเท่าไหร่ก็ไม่ใช่ปัญหาของตัว iPad mini 6 เลยนะครับ ขนาดหน้าจอนะครับจะเป็น 8.3 นิ้วนะครับ Liquid Retina Display นะครับ ผมชอบหน้าจอตัวนี้มากๆเลย เพราะเวลาเอาไปเล่นเกม หรือว่าเอาไปดูหนังเนี่ยถือได้ถนัดมือมากๆเลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ปรับและเปลี่ยนไปนั่นก็คือตัว Touch ID นะครับ ย้ายขึ้นไปด้านบนแล้วเหมือนตัว iPad Air4 เลยนะครับ เพียงเอานิ้วไปสัมผัสที่ปุ่ม power เบาๆนะครับ ก็จะทำการปลดล็อกแต่รุ่นนี้ เรียนแจ้งไปแล้วนะครับว่าไม่สามารถใช้ Face ID ได้นะครับ และพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ก็เปลี่ยนไปเช่นกันนะครับ จากเดิม Lightning นะครับ ตอนนี้ใช้ Type C ได้แล้ว สามารถเสียบ Hard Disk USB thumb drive นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องสีกันบ้างนะครับ รอบนี้ออกมาทั้งหมด 4 สีนะครับ สีเด่นๆก็จะเป็นสีม่วงกับสีชมพูนะครับ แต่ว่าสีรอบนี้ที่ทำออกมาก็เป็นโทนอ่อนๆเหมือนเดิมเหมือนตัว iPad Air 4 เลย ไปที่กล้องกันบ้างนะครับ กล้องหลัง 12 ล้าน กล้องหน้า 12 ล้านเหมือนกันนะครับ ใช้แบบ Center Stage นั่นก็คือการจัดวาง layer หรือวัตถุให้อยู่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้มีประโยชน์มากๆสำหรับน้องๆที่เอาไปไว้ใช้เรียนออนไลน์ หรือว่าครูอาจารย์นะครับที่ใช้ในการสื่อการเรียนการสอนนั่นเองนะครับสำหรับตัวกล้องหน้าเนี่ยถือว่าทำได้ดีกว่าตัว iPad Air 4 เลยนะครับ และรุ่นนี้ครับรองรับสัญญาณ Wi-Fi 6 แล้วก็รองรับ 5G นะครับ ส่วนต่อไปนะครับ iPad mini 6 เนี่ยรองรับ Apple Pencil เวอร์ชันที่ 2 แล้วนะครับ ก็คือไม่ต้องเอาไปเสียบตูดชาร์จตรงพอร์ต Lightning นะครับ เพราะว่าพอร์ต Lightning ถูกถอดออกนะครับ สามารถใช้แปะด้านข้างๆ ได้เลยนะครับสำหรับการชาร์จ Apple Pencil รุ่นที่ 2 นะครับ คราวนี้ไปถึงราคากันบ้างนะครับ iPad mini 6 เนี่ย ตัว Wi-Fi 64 GB เริ่มต้นอยู่ที่ 17,900 บาท ถือว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ ราคาไม่แพง และก็ความจุสูงสุด 256 GB นะครับ อยู่ที่ราคา 23,400 บาทนะครับ ตัวราคาเนี้ยเป็นราคาปกติเครื่องเปล่าไม่ได้ติดโปรใดๆ และราคาก็ถูกกว่าตัว iPad Air 4 นิดหนึ่งนะครับ ใครชอบตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นนะครับ แล้วก่อนจบคลิปนี้นะครับ คุณจะไม่เจอปัญหาจนกว่าคุณจะเจอปัญหา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ